โถเจ้าหมา น่าสงสารจัง คงรอเจ้าของมารับอยู่ใช่ไหม มองหน้ากันแบบนี้ เชื่องซะด้วย
นี่คุณเป็นใครอ่ะ ผมพูดได้ ผมเป็นคนเหรอ
ฉันเป็นนางฟ้าที่สงสารหมาตัวหนึ่ง แต่ตอนเป็นหมาน่ารักกว่าตั้งเยอะเลยอะ ตอนเป็นคน ไม่น่ารักเท่าไหร่
อ้าว สองมาตรฐานนี่ ว่าแต่ทำไมคุณนางฟ้าเสกให้ผมเป็นคนล่ะครับ
ฉันจะให้เธอไปตามหาเจ้าของ พอได้รู้ความจริงเนี่ยจะได้เลิกหวัง
ความจริงอะไรเหรอครับ
ตรงไปตามแสงนั้น แล้วเธอจะเจอกับเขา
อ่า
หิวแล้วสินะ แบมือสิ แบมือ หงายขึ้น แล้วก็หลับตา นี่ กินเสร็จเนี่ยก็ไปตามหาเขานะ ห้ามดมหรือว่าเลียอาหารเด็ดขาด
ว้ายทำไมกินแบบนั้นล่ะ ทำไมไม่ใช้ช้อน ทำตัวประหลาด
เวลามากินข้าวก็ต้องให้สิ่งนี้คืนไปใช่ไหมครับคุณนางฟ้า ขอบคุณครับ เหมือนตอนคาบกิ่งไม้มาให้เจ้านายแล้วได้อาหารเลย
เดี๋ยวเงินทอน
เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยคนบ้าอะไรวะเนี่ยยาสปีดปะเนี่ยเฮ้ยเป็นบ้าปะเนี่ยโอ้โหวิ่งเร็วเป็นหมาเลยเฮ้ยอะไรวะ อะไรวะเนี่ย
วิ่งสองขาไม่คล่องเลย เหนื่อยง่ายกว่าตอนเป็นหมาอีก ทำไมเป็นคนแล้วเกาหัวยากจังวะ
เป็นไรพ่อหนุ่ม
ผมคันหัวครับ แต่หัวลุงเขาก็ไม่มีขน ทำไมคันอ่ะมีหมัดด้วยเหรอ
ไอ้
หมาแถวนี้มีแต่ตัวดุๆ อีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว
นี่แกเป็นบ้าอะไรเนี่ยไม่ดูรถเลยหรือไง เฮ้ย แกล้งบ้าเนี่ยรีบลุกแล้วก็ไปเลยไป บ้าบัว
บ้านฉันอยู่นี่ฉันถึงบ้านแล้ว สงสัยเจ้านายยังไม่กลับบ้าน
คุณ ใครวะเนี่ยแล้วมานอนหน้าบ้านฉันทำไม นี่
เจ้านาย
นี่แต่งตัวก็ดีทำไมทำตัวเหมือนคนเร่ร่อนแบบนี้ออกไปจากบ้านฉันเลยนะ
เจ้านาย ผมได้เจอเจ้านายแล้ว
เฮ้ยอะไรของแกเนี่ยออกไปนะเว้ย ถ้าไม่ยอมออกไปนะแกโดนหนักกว่านี้แน่ ไป
คุณจำผมไม่ได้จริงๆหรอครับ ผมคูก้าหมาของคุณไง
นี่แกเป็นบ้าอะไรของแกเนี่ยประสาทเหรอ
คุณชอบเรียกผมว่าไอ้ขี้เซาใช่ไหม เวลาที่ผมนอนขดอยู่มุมบ้าน มีบอลสีเขียวลูกนึงที่ผมกัดจนแหว่งไป คุณบอกจะซื้อให้ผมใหม่ตั้งนานแล้ว วันนั้นมีตะขาบเข้ามาในบ้าน ผมกัดมันจนปากบวม คุณขอบคุณผมด้วย ผมชอบแทะขาโต๊ะ แล้วคุณก็ตีผม หลังจากนั้นคุณก็ไม่เล่นกับผมอีกเลย
นี่คุณพูดอะไรอ่ะ อย่ามาล้อเล่นนะ
ช่วงหลังๆคุณไม่ค่อยกลับบ้าน นานๆทีจะเอาอาหารมาให้ วันสุดท้าย คุณพาผมขึ้นรถผมดีใจมาก คิดว่าคุณจะพาผมไปเที่ยว ถึงผมจะโดนดุเพราะผมกระโดดขึ้นรถ แต่ผมก็ยังดีใจที่ผมจะได้ไปเที่ยวกับคุณ แล้วคุณก็ปล่อยผมไว้ตรงนั้น ผมวิ่งเล่นแบบที่ไม่เคยสนุกเท่านี้มาก่อน ผมอยากให้คุณพาไปทุกวันเลย แต่ผมไม่เห็นคุณอีกแล้ว ไม่ว่าจะรอนานแค่ไหน ผมถึงได้รู้ว่าโลกที่ไม่มีคุณ ต่อให้มันจะกว้างแค่ไหน แต่มันก็อ้างว้าง
โคก้า นี่แกจริงๆเหรอ
ครับ ผมเอง ผมกลับมาอยู่กับคุณแล้วนะครับ
ฉันขอโทษนะ ฉันเลี้ยงแกต่อไปไม่ไหวแล้วอ่ะ ฉันไม่มีเงิน ไม่มีแรง แม้แต่ตัวฉันเองยังจะเอาไม่รอดเลย
ไม่เป็นไรครับ ผมยอมอดได้ ผมจะอยู่ข้างๆคุณเองครับ ถ้าผมกลับไปเป็นหมาอีกครั้ง ได้โปรดไปรับผมกลับมาด้วยนะครับ ผมจะรอนะครับ
ได้สิ
ช่วยทำให้ผมกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหมครับคุณนางฟ้า เจ้านายผมก็สัญญาแล้ว ว่าจะกลับมารับผมไปอยู่ด้วยเหมือนเดิม
คนที่ทอดทิ้งเธอไปอะนะ ทำไมถึงอยากกลับไปหาเขาอีกล่ะ
ผมรู้แล้วครับว่าเขาไม่ได้อยากทิ้งผม แต่เขามีความจำเป็น เขาสัญญาแล้วว่าเขาจะกลับมารับผม ผมจะรอเขาอยู่ตรงนี้อีกครั้งครับ
สมแล้วที่เป็นหมา รักเจ้าของจริงๆ ไม่ว่ายังไงก็รอเจ้าของกลับมา
เอ้า ใครเอาหมามาปล่อยที่นี่อีกล่ะ
ฉันคงไม่ได้เอามาให้แกทุกวันหรอกนะ นี่ฉันก็ใช้เงินทอนที่ลูกค้าเขาลืมเอาไว้ แล้วก็ไม่กลับมาเอาสักที ซื้อของมาให้แกกินนี่แหละ เพื่อเป็นการทำบุญแทนเขา กินซะนะ
ฉันนึกแล้ว เขาคงไม่กลับมาหาหรอก ไม่งั้นก็คงไม่ทิ้งตั้งแต่แรก ฉันนับถือในความซื่อสัตย์ของเธอจริงๆ ฉันจะทำให้เธอลืมทุกอย่าง แล้วขอให้เธอได้พบกับเจ้านายใหม่ที่รักเธอจริงๆนะ
เจ้าหมา เจ้าหมาน้อย มาเร็ว เจ้าหมา โอ้ย เจ้าหมาน้อย ไปอยู่ด้วยกันนะสุดหล่อฉันจะดูแลเธอเอง <laughs> ฉันจะดูแลเธอเอง